ครับสวัสดีครับ เกษตรกรนะครับเกษตรกร ที่ ที่ทำนาทำเกษตรนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงสาธิตนะครับของ ของเจ้าของนาชื่อพี่ปุ่นนะครับ เราฉีด อาร์ ดี ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามอายุนะครับห้าสิบเจ็ดวันนะครับห้าสิบเจ็ดวันซึ่งเราจะวัด เราจะสังเกตข้าวนะครับตอนนี้ข้าวกำลังแตกแตกกอนะครับข้าวกำลังแตกกอนะครับกำลัง น่าจะเริ่มตั้งท้องนะครับข้าวหกสิบวันนี้จะเริ่มตั้งท้องนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบข้าวนะครับเรา ขณะนี้เราจะลองวัดนะครับทำการวัดที่ต้นข้าวนะครับว่าตอนนี้ข้าว สูง สูงจากลำ จากโคนนะครับจากโคนจนถึงปลายนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ
สามสิบห้าเซน
ห้าสิบ
สามสิบห้า
ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบห้าเซนนะครับห้าสิบห้าเซนใช่ไหม
สามสิบห้า
ห้าสิบห้าเซนนะครับ ซึ่ง <coughs> เป็นผลผลิตเป็นข้าวที่โตโตไวนะครับโตไวเราจะสังเกตได้นะครับจาก ต้นข้าวที่ที่เรามาเทียบกับตารางเปรียบเทียบของเรานะครับตารางเปรียบเทียบ ซึ่งข้าวจะไม่ จะไม่ เหลืองเกินไปนะครับแล้วก็จะไม่เข้มจะไม่ด้านเกินไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใบนะครับหรือว่าหลังใบนะครับจะไปมีความคงทน นะครับคงทนสู้สู้ต่อต่อต่อโรคโรคข้าวต่างๆนะครับที่ จะมาเกี่ยวกับ ทำ ไม่นั่นกับข้าวนะครับทำความเจริญเติบโตนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไป ครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามครั้งครั้งที่ครั้งที่สี่นี่ก็น่าจะข้าวเริ่มข้าวตั้งท้องข้าวตั้งรวงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ใช้ อาร์ ดี นะครับสองห้าห้าหนึ่งครับของด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์กรนะครับ ซึ่งเราจะมาทำฉีดพ่นนะครับจนครบ อา อายุของข้าวนะครับจนกระทั่ง เก็บเกี่ยว นะครับเก็บเกี่ยว ได้ผลผลิต นั่นแหละครับถึงเราถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพ สารเร่งผลิตถามเพิ่มประสิทธิภาพนะครับจะสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ รูดินฟ้าอากาศนะครับซึ่ง พระพิรุณก็โปรยปลายนะครับตอนนี้ขอให้หยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับเราจะทีมทำการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นอันนี้เนี่ยนะครับ ในเวลาเวลา หนึ่งถึงสองชั่วโมงไปแล้วนะครับถ้ามีฝนตกก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันจะ ถ้าฝนตกลงไปมันก็จะไปทำให้ดินนะครับ ดินน้ำที่ที่โดนสารของเรานะครับ สารเร่งประสิทธิภาพก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของดินของน้ำนะครับทำให้ดีขึ้น นะครับทำให้ ปรับสภาพนะครับ ซึ่งข้าว ก็ได้นำมาใช้อีกเหมือนเดิมนะครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานดรกรนะครับได้มาทำการพ่นนาข้าวนะครับที่ย่านคลองเก้าแถวหนองจอกลำลูกกานะครับทำการพ่นด้วยโดรนนะครับโดยการ ที่เราจะใช้น้ำยาอาดีนี้ห้าร้อยซีซีคือหนึ่งขวดนะครับกับน้ำสองร้อยลิตรนะครับอ่าโอเคครับ
น้ำสองร้อยลิตรนะครับเท่ากับหนึ่งขวด
ครับทำการผสมแล้วครับ เราจะใช้แค่ อาร์ ดี ตัวเดียวครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับให้สำเร็จผลนะครับผม เอ่อตอนนี้นาข้าวก็เจริญงอกงามได้ดีมากนะครับ โอเคครับผมครับ